สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับชัยทอล์กแฟมิลี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น คำพูดของคุณธนกิจ หรือฉายา impossible นะครับ ที่ได้กล่าวไว้ ในกรณีที่เห็นพ่อ ชมพู่ นะครับ อยู่บนท้องถนนไม่ใช่ท้องนา เชิญชมคลิปครับ
Impossible ไม่เป็นไปไม่ได้ impossible
วิ่งอยู่
ใช่วิ่งอยู่
อ๋อก็คือวิ่งอยู่บนถนนเลย
โอ้ถ้าไปถ่ายถนนก็ผ่านโอ้โหข้างหลังก็จะหมดแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยผมว่าเปลี่ยนโครงผ่านหมดเลยอะ
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ คุณธนกิจหรือดอน impossible ก็ได้ยืนยันกับนักข่าวนะครับ ว่า เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะเห็น พ่อน้องชมพู่อยู่ ในท้องนานะครับ เพราะว่าตัวเอง เห็นอยู่บนท้องถนนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ